ไม่เห็นนะเออทจ้นี้ไปที่เราอยากเร็วมันมันเป็นตัญหาหรือเปล่าเนี่ยครับครับยอมรับครับแต่ก็อยากจะก้าวหน้าน่นแล้วมันจิตตรงนั้นแหละมันจะก้าวเองมันติดท่านปลูกต้นไม้วันนี้พรุ่งนี้ท่านอยากจะได้ผลมันจะได้ไหมมันเป็นหน้าที่ของต้นไม้ไม่ใช่หน้าที่ของท่านหน้าที่ของท่านไปปลูกมนแล้วเอาน้ําไปรดมันเอาปุ๋ยใส่มันเท่านั้นเนี่ยมันจะโตเร็วโตช้าไม่ใช่หน้าที่ของท่านมันหน้าที่ของต้นไม้ ท่านจะไปยืนบนอยู่จนตายมันก็มีด้วยใจของท่านหรอกถ้ามันนานโตแล้วท่านก็จะคิดอีกแม่ดินตรงนี้มันจะไม่ดีมั้งเนี่ถอนต้นไม้ที่ปลูกใหม่กำลังรากมันจะออกไปไปถอนหาหีนแหละไปปลูกตรงน,น,นั้นนีมันก็เ้าอย่างนี้แหละคนก็จะไปเล่นเอออันนี้มันไม่โตนานตโอดินตรงนี้ก็ไม่ดีอีกได้ถอนไปถอนไปได้ตายเลยม่ต้องกินต้นไม้มันองกินต้นไม้ ท่านอยากเร็วทําไมท่านอยากช้ามันก็เป็นตัญหานท่านอยากเร็วมันก็เป็นตัญหานี่ท่านจะปฏิบัติตามตัญหาดีือปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าก็เอาสิลองรองดูสิเพรเราเดินในถูกเองของเราเนี่ยม่ต้องใช้ความอดทนไว้สิทำสิเราอืมปฏิบัติธรรมะสิถ้าถ้าถึงที่มันจะธรรมะไม่มีแล้วไม่ต้องปฏิบัติไม่ต้องอดไม่ต้องกั้นที่ท่านกาลังพยายามเนี่ยท่านยังปฏิบัติธรรมะ ท่านยังไม่ถึงธรรมะท่านเอาธรรมะไปเป็นคู่มืออยู่ต่วนั้นเนี่ยเมื่อท่านวางแล้วนั่นไม่ต้องโอดไม่ต้องกั้นไม่ต้องอะไรมันหมดนั่นเป็นธรรมแล้วนั่นใช่ไหมอันนี้เหละวเดี๋ยวมันชาไปเดี๋ยวมันไวไปเดี๋ยวมันชาไปมันไวท่านจะรีบไปไหนล่ะี่ให้หยุดสิให้หยุดดูให้หยุดทำสิอันนี้เพราะตัณหานั่นแหละมันส่งตัวเราไปไม่ถึงที่มันน่ะ อยากจะเป็นนน่นอยากจะเป็นนี่อยากจะเป็นนู่นอยากจะเป็นไม่อยากเป็นนู่นไม่อยากเป็นนี่อยากเป็นนน่นอยากเป็นนี่ไม่ใช่ตัสนา้วยเนี่อย่าพูดโดยตัณหาอย่าทําดยตัณหาอย่าคิดด้วยตัณหาอย่ากิน้ดยตัณหาอย่าทํโดยตัณหาเนี่ยเรามันทํโดยตัณหาไปทั้งหมดทั้งรุ่นมันเนี่ยใจมันพบป็นคนจริงเมื่อไร่ใจหมดเมื่อไรกพอเราเลี้ยงมันไว้ทุกวันนะเอาอาหารให้มันกินทุกวันหนยอยากให้มันตายที่มันจะโตขึโตกันเท่านั้นลองลองดูสิ เราไปคิดอยู่ทุกวันเราทํเพราะอะไรนี่ถ้าไม่สบายมันจะทําด้วยตัณหาเท่านั้นแหละท่านลองลองดูสิไห้ไปคิดดีๆเถอะไ้ไปดูดีเถอะเออ,าอเ้า่านวางมาทําหยุดขี้เกียจก็ทําขยันก็ทําทําอย่าง,งท่านว่าเนี่ยขี้เกียจไม่ทําขยันถึงทามันก็ปฏิบัติตามตัณหาเท,ท่าน,นั้นแหละมันจะทําตามพระพุทธเจ้าเมื่อไรล่ะขี้เกียจก็ชังมันขี้เกียจก็ทําท ขยันขยันก็ทําไม่ต้องอาศัายมันอย่างนั้นอันนี้เรากองตีเกียรไม่ทำํำขยันจึงทํามันก็ทําตามใจเจ้าของเท่านั้นไม่ไม่จะกราบพระพุทธเจ้าหรอกถ้ากลาาพระพุทธเจ้าตีเกียรก็ตรงําขยันก็ต้องําทําตามคํก่อนของท่านมันตีเกียรกทีวันมันจะขยันกีวันดูลักษณะมันจีเดี๋ยวก็ขยันอนึ่งเดี๋ยวก็ตีเกียร์หน่งมันก็นอยู่อย,อย่างนั้นถ้าเราทําตามใจคนแล้วตีเกียรก็ไม่ทําขยันจึงทา นเนะด็กกลับได้กกลับแต่หาทุกเวลาใหไปคิดดูนะิจารณาดูนะผมก็ตามดูมันมานานนะครับ <Yeah. S 2> บวชนี่ผมก็ตั้งใจที่จะหลาบมันให้อยู่ <Yeah. S 2> นี่ตามดูแล้วรู้สึก,กว่าแหมมันนแล้วผมรักมันมากนะครับภาพใหม่ใที่บวชนะฮะมาาันจะ สายปริปทานครูบาอาจารย์นั่นแต่หลวงปู่มั่นเป็นต้นบางต่างมัก,ก็เห็นว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านสําเร็จทำนั้นท่านแรกมันคือความลําบ,บากนะเออการเลี้ยงดูเขาหาความลําบ,บากท่านทํากันยังไงเนี่ยในครั้งของพุทธเจ้าของเราจะดจักรรูมันะ้ยท<อ>่านไปนั่งอยู่นรรบนโพห์เห็นไท่านเป็นใครอา,าร่างไรกี่วนันนี้นีน่ยท่าน,น,นมีความปรารถนาอย่างไรมนะั้ย นั่งอยู่ที่นี่ใช่ไหมสัมเด็จพระรหัสตาสมาสัมพุทเจจะไม่รู้จักที่นี่เลยอ่เลือดมันจะไหลออกมาหนังมันจะแห้งกว่าชั่งมันเถอะอยอมรับเลยอันนี้มันเป็นคาของพระพุทธเจ้าเรามีศรัทธามาบวชเน่ปัญญาไม่มีพอไปอา่านหนังสือตึงตรงนั้นโอ้พระพุทธเจ้าทําเก่งกว่าดีเราก็เอาอย่างนั้นนีดนะนะน่ะเอานะนะพอบวชปรรษาเดียร์ไม่ถึงปัญษาแล้ว บวดจูงศพกามันน,นับนี้ไปอ่านทึงนี้คือไปทำหนึ่งหยุดทูบลงสักดอกหนึ่งสักไม่ต้องเอาหลายเอา,เอาทูบสักดอกะอนะถ้าถ้าทูบนี่ไม่จบจะไม่รู้จากที่นี่เลยมันจะตายก่อนเห็มันตายมันจะไปเอาคำของพระพุทธเจ้ามาว่า